ครับผม นี่คือยังไง อ๋อ นี่นะโอเคครับ ช่วย
นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาทำข่าวพวกเราคณะก้าวหน้าในวันนี้ วันนี้พวกเราคณะก้าวหน้าเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร การเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับอบจ. ทั้ง 32 จังหวัดที่พวกเราส่ง ซึ่งว่าที่ผู้สมัครในตำแหน่งนายกก็อยู่กับพวกเราในวันนี้ครบทั้ง 32 ท่าน ฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้กำลังใจพวกเรา ฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยให้พวกเรา เข้าไป บริหารอบจ.ต่างๆเหล่านี้ พวกเราสัญญาว่าจะเอาความไว้วางใจที่พวกท่านมอบให้ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับท้องถิ่นครับ
ค่ะในพื้นที่นอกจากที่ประกาศมา 32 รายชื่อแล้วเขาจะมีพื้นที่ในอบจจังหวัดสมุทรปราการด้วยไหมคะที่ทางพรรคจะส่งเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามีความแข่งขันที่ดุเดือดแล้วก็เป็นพื้นที่บ้านของคุณธนาธรด้วยค่ะ
<laughs> ครับก็ 32 จังหวัดนะครับเป็นจังหวัดที่พวกเรารับรองแล้ววันนี้มีอยู่อีกประมาณ7 จังหวัดนะครับที่อยู่ในกระบวนการพิจารณา แต่นอกจากนั้นเราก็ยังไม่ได้ปิดนะครับเราก็ยังเปิดประตูอยู่ดังนั้นผมขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยต้องการเห็นท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงในจังหวัดที่พวกเรายังไม่ได้ประกาศในวันนี้เชิญชวนให้เข้ามาร่วมทางกับพวกเรา ท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าไม่มีใครกล้าลงมือทำ เชิญชวนทุกคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมาสมัครนายกในนามของคณะก้าวหน้าไปกับพวกเราและแน่นอนที่สุดจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นจังหวัดที่ เป็นพื้นที่เป้าหมายของเรา นะครับ
อะไรคือจุดแข็งที่จะทำให้คณะก้าวหน้าได้คะแนนในครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคงเห็นแล้วแหละว่าการเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมามันถูกยึดโยงกับบ้านใหญ่มันถูกยึดโยงกับตระกูลการเมืองและในระดับอบจ.โดยเฉพาะนะครับก็เห็นหลายที่นะครับมีการใช้อำนาจหน้าที่ไปโดยมิชอบนะครับเอาภาษีของประชาชนไปเป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัว มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วหรอครับยุติระบบอุปถัมภ์เหล่านี้ ยุติระบบบ้านใหญ่ยุติระบบอิทธิพลยุติการซื้อเสียง เลือกตั้งเพื่อการเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งคือการลงทุนที่ดีที่สุด เป็นการลงทุนที่ต้นทุนต่ำที่สุดให้กับอนาคตของลูกหลานของเราเชิญชวนทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะมาถึงเลือกตั้งเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ
ตอนนี้มีชื่อของคุณตู่นันทิดาค่ะ ลงในนามสมุทรปราการก้าวหน้า ชิงนายกอบจสมุทรปราการตรงนี้จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความสับสนกับของคณะก้าวหน้าไหมคะ
อ๋อไม่หรอกครับชื่อของพวกเราคณะก้าวหน้าทั่วประเทศเหมือนกันครับ
มองว่าการส่งคุณตู่นันทิดานี่จะเป็นเรื่องของการ เสนอบ้านใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างที่ผมเรียนนะครับ หลายจังหวัดนะครับ เป็นการเมืองผูกขาด โดยบ้านใหญ่ของแต่ละจังหวัดนั้น ซึ่งเป็นการผูกขาด โดยที่ยกตัวอย่างนะครับมี สมาชิกในครอบครัวหลายคน ที่อยู่ในตำแหน่งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นในระดับสสระดับนายกอบจ.เป็นสมาชิกสภาอบจ.เป็นนายกเทศเป็นนายกอบต.เป็นสมาชิกสภาเทศบาลซึ่งการ ครอบงำทางการเมืองของกลุ่มบ้านใหญ่ต่างๆเหล่านี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคงจะประสบเห็นได้ด้วยตัวเองแล้ว12 ปีที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งสุดท้ายบางที่10 ปีบางที่8 ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในพื้นที่ของตัวเองทุกคนคงจะเห็นอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่พอใจกับการเมืองท้องถิ่นในปัจจุบันถ้าท่านอยากเห็นจังหวัดของท่านเปลี่ยนแปลงถ้าท่านอยากเห็นตำบลของท่านเปลี่ยนแปลง ขอให้ กล้าที่จะเปลี่ยนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
จนถึงวันนี้คุณธนาธรก็ยังเชื่อมั่นใช่ไหมครับว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นภายในปีนี้ เพราะที่ผ่านมาก็มีเรื่องของเกมยื้อกันในสภาที่ว่าจะต้องมีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญอาจจะต้องมีการยื้อออกไปตรงนี้ฮะ
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุด ตอนนี้ น่าจะอยู่ที่การเลือกตั้งจะอยู่ที่วันที่ 13 ธันวาคม หรือวันที่ 20 ธันวาคมซึ่ง การกำหนดวันเลือกตั้งระหว่าง ขอโทษครับการกำหนดการเลือกตั้งระหว่างวันที่ 13 ธันวาคมกับวันที่ 20 ธันวาคมจะมีผลทางการเมืองอย่างมากมายมหาศาล ทำไมครับเรื่องนี้ก็คือวันที่ 13 ธันวาคมเป็นวันหยุดยาวที่จะต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม ซึ่งทาง รัฐบาลประกาศนะครับให้เป็นวันหยุดยาวไปแล้ว 10 11 12 13 ซึ่งวันที่ 13 ตรงกับวันอาทิตย์ นะครับ วันที่ 20 คืออาทิตย์ถัดมา ไม่ได้เป็นวันหยุดยาวแต่สัปดาห์ถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือวันที่ 27 ธันวาเป็นวันหยุดปีใหม่แล้ว ดังนั้นหมายความว่าอะไรถ้ารัฐบาลนะครับจัดการเลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาหมายความว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะต้องกลับบ้านต่างจังหวัดกัน3ครั้งภายใน3สัปดาห์ สัปดาห์แรกหยุดยาว4วันกลับไปพักผ่อน นะครับในวันที่ 13 สัปดาห์ที่ 13 สัปดาห์ที่ 20 นะครับ กลับไปเลือกตั้งท้องถิ่น สัปดาห์ที่ 27 กลับไปพักผ่อนปีใหม่ การกำหนดวันเลือกตั้ง 20 ธันวา มันไม่สมเหตุสมผลจะทำให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยลง ในภาวะที่เศรษฐกิจยากลำบากอย่างนี้สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำเพื่อการส่งเสริมประชาธิปไตย ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือการลดภาระในการเดินทางไปเลือกตั้งของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดังนั้นพวกเราคณะก้าวหน้าเห็นว่าวันที่ 13 ธันวาคมจึงเป็นวันที่เหมาะสมมากกว่า เพราะเป็นวันหยุดยาวประชาชนกลับบ้านต่างจังหวัดไปพบปะญาติมิตรของพวกเขาอยู่แล้ว ถ้ากำหนดเป็นวันที่ 20 ประชาชนต้องเดินทางกลับต่างจังหวัด 3 ครั้ง ไม่มีใครไปหรอกครับ
ถ้าเกิดสมมติว่ากำหนดวันที่ 20 นี่เราจะได้เปรียบเสียเปรียบไหมคะท่าน
ก็อย่างที่บอกมาแล้วครับว่าเราเห็นว่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์มากที่สุดนะครับก็จะ วันที่ 13 ก็จะเหมาะสมกว่า ผมเรียนอย่างนี้นะครับคณะก้าวหน้าเราพร้อม ถ้ารัฐบาล จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับในวันที่ 20 ก็คงจะเป็นการ ชัดเจนนะครับว่าเป็นการกลัวความพร้อมของคณะก้าวหน้า ต้องการให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์น้อยๆจึงจัดการเลือกตั้งในวันที่ 20
เห็นด้วยกับแนวทางของกมธ.แก้รัฐธรรมนูญศึกษาร่างที่จะเอา ประชามติไปรวมกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยไหมครับ
อ๋ออันนั้นคงไม่มีความเห็นในวันนี้นะครับวันนี้ขอให้สัมภาษณ์เฉพาะเรื่อง การเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
มีความมั่นใจกับการทำหน้าที่ของกกตยังไงบ้างครับเพราะว่าการเลือกตั้งระดับชาติที่ผ่านมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำงานอาจจะไม่เป็นธรรมมากนัก
กกต.มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง ไม่เคยมีองค์กรไหนถูกประชาชนรวบรวมรายชื่อถอดถอน มากกันถึงเกือบ1 ล้านคน เท่ากับกกต.มาก่อน หลังการเลือกตั้งเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำกันได้คณะกรรมการการเลือกตั้งถูกประชาชนเกือบ1 ล้านคนร่วมกันลงรายชื่อถอดถอน ไม่เคยมีองค์กรไหน ที่ มีวิกฤตศรัทธาขนาดนี้มาก่อน เลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้กกต.พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ภาระ หน้าที่ของกกต.ง่ายนิดเดียวเองครับ จัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสบริสุทธิ์และยุติธรรม นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดและง่ายที่สุดของกกต.นะครับดังนั้นก็ฝากเรียนไปถึงกกต.ด้วย จัดการเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้ยึดมั่นในความถูกต้อง ภาระหน้าที่หลักอันเดียวของกกต.เลยก็คือจัดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าท่านทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย ศรัทธาจากประชาชนไม่มีให้กับองค์กรอิสระ ก็เท่ากับว่าท่านมีส่วนพาสังคมไทยไปสู่ทางตัน ในเมื่อการหาทางออกด้วยการใช้สิทธิ์ของพลเมืองในหีบเลือกตั้งมันถูกปิดตายลง ทางออกของประเทศไทยก็จะถูกปิดตายไปด้วย
ในส่วนของผู้ว่ากทมได้มีการเตรียมการไว้ไหมครับ
อันนี้ต้องไปถามก้าวไกลครับ
อ๋อ
ขอถามการชุมนุมวันที่ 14 ตุลาครับ ทางคณะก้าวหน้าจะมีการเข้าร่วมการชุมนุมด้วยไหมครับ
คณะก้าวหน้าเข้าร่วมการชุมนุมแน่นอนครับ
มองว่าทางออกของการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ควรจะเป็นในรูปแบบไหนครับ ให้มันสงบ
นักศึกษา เยาวชน ประชาชนได้ส่งเสียงได้ส่งความต้องการของพวกเขาแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวครั้งไหนที่นิสิตนักศึกษาเยาวชน เคลื่อนไหว ด้วยข้อเรียกร้องเดียวกันทั่วประเทศอย่างกว้างขวางอย่างนี้มาก่อน ดังนั้นการจะตอบคำถามนี้ต้องถามผู้มีอำนาจ ว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ พร้อมที่จะรับผิด กับการกระทำที่ผ่านมาแล้วหาทางออกของสังคมร่วมกันหรือไม่
มีการทับทามให้ขึ้นปราศัยด้วยไหมครับ
อ๋อไม่มีหรอกครับ
คำถามสุดท้ายนะคะ มีไหม อ่ะสังคมมีค่ะจบ ขออีกนิดนึงเห็นว่าคุณสนธิยานะคะจะมาดำเนินแจ้งความข้อหา112กับคุณธนาธร
ก็เอานะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะ
ยืนอินเสิร์ต กล้องทีวียังไม่ได้
อ๋อกล้องทีวียังไม่ได้นะครับมา
ขอรูปรวมอีกรูปหนึ่งนะคะ position เดิมนะคะ
เอามา
เขากลับเลยวาวาถ่ายเผื่อด้วยวาวา
เผื่อเอาเหรอ เดี๋ยวก่อน ผมพูดคณะก้าวหน้านะทุกคนสู้นะ1 2 3คณะก้าวหน้าสู้คณะก้าวหน้าสู้คณะก้าวหน้าสู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศที่คณะก้าวหน้านะครับอาคารไทยสมิตชั้น 8 เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแถลงข่าวของ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าที่วันนี้เปิดตัวผู้สมัครนะครับอบจ.ทั้งหมด 32 จังหวัดนะครับทั่วทั้ง 4 ภาค ก็หลากหลายภาคนะครับอย่างที่เราได้เห็นใน ไลฟ์เปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ เราก็เห็นการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมนะครับแม้ว่าขณะนี้เนี่ยความชัดเจนเรื่องของวันเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยยังไม่ได้มีความชัดเจนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าทางด้านของคณะก้าวหน้าในฐานะที่จะเป็น อีกหนึ่งองค์กรที่จะส่งผู้สมัครอบจ.นะครับ32 จังหวัดนะครับตอนนี้ก็มีตัวผู้สมัครเรียบร้อยแล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนของ เขาเรียกว่า3จริงนะครับพื้นที่จริงประชาชนจริงแล้วก็สถานการณ์จริงนะครับที่ ลงพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบปัญหาแล้วก็ นำมาสานต่อกับนโยบายเดิมของพรรคอนาคตใหม่คือไทย เท่าเทียมกันเท่าทันโลกนะครับ แล้วก็แปลงมาเป็นนโยบายระดับท้องถิ่นที่จะ สามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้จริงในระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะ ท้องถิ่นที่มีความสำคัญอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.นะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อาคารไทยสมิตวันนี้ที่ ผู้สมัครนายกอบจ.นะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ทั้ง32 คนนะครับ32 จังหวัดทั่วทุกภาคนะครับผมก็ ไล่เรียงกันไปไม่หมดนะครับแต่ว่าเราก็ได้เห็น ภาพบรรยากาศที่ เตรียมความพร้อมในส่วนของการลงสนามท้องถิ่นซึ่งเป็นอีกสนามหนึ่งที่ ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่านี่เป็นครั้งแรก ที่ผู้สมัครจริงๆก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองนะครับแต่ถือว่าเป็นผู้สมัครในนามของกลุ่มหรือว่าตัวแทน คณะก้าวหน้านั่นเองครับก็รายละเอียดเบื้องต้นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอ ข่าวสารรออัปเดตจากทาง The Standard ผ่านทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ